สวัสดีเจ้า สวัสดีแฟนเพจอาหารเหนือบ้านเฮานะเจ้า วันนี้เข้าครัวมาพร้อมกับเมนู จืนมันนะเจ้า นี่เฮาจะจืนมันเนาะเฮาจะเอาน้ำมันมันไว้ใจนะเจ้าน้ำมันหมูเนาะ นี่เจ้าเฮาจะเอามันของหมูเนี่ยมาซับเป็นตินเป็นตินเป็นตินเนาะแล้วเสร็จแล้วเฮาก็จะเอามาจืนเนาะเพื่อเอาน้ำมันของมันนะเจ้าเนาะไว้ยากับข้าวเนาะแต่ว่ามันที่เฮาเอาไปจืนนี่นะเฮาก็มักตัวนะเจ้าเนาะมักเกลือมักผงนี่เสร็จแล้วเฮาก็จะเอามากิน เหมาะขนาดเจ้าวันนี้เฮาทำก๋วยเตี๋ยวเนาะจะเอามันเนี่ยมากินกับก๋วยเตี๋ยวตัวนะเจ้าเฮาจืนเสร็จแล้วนี่นะตอนนี้อัน กำลังยะแคบหมูอยู่ในหม้อหั่นนะเจ้าเนาะพอดีตีตีในหม้อหั่นมันมีหนังมันตัวนะเจ้าเฮาก็เลยเอาไปยะเป็นแคบหมูเนาะเดี๋ยวเฮาไปดูกันเนาะ นี่นะเจ้าส่วนในในหม้อนี่นะเฮาก็ยะแคบหมูอยู่เนาะอันนี้มันจะมีเป็นส่วนตีมันมีอัน หนังมันติดนะนี่เจ้าเฮาก็จะยะเป็นแคบหมูเนาะ แล้วก็ยังได้น้ำมันมันเหมือนกันนะเจ้าเนาะ นี่เจ้า เดี๋ยวกินกับอัน ก๋วยเตี๋ยววันนี้ยาก๋วยเตี๋ยวน้ำตกด้วยนะ นี่เหมาะขนาด แล้วนี่นะเจ้าก็จะเป็นแคบหมูเนาะนี่ยังมาเซ็ตตัวนะ ยาได้รอบเดียวอยู่ เดี๋ยวเขาจะเอาอันใส่แหมรอบหนึ่งเนาะรอให้มันเย็นสักหน่อยก่อน ส่วนในหม้อนี่ก็กำลังจืนเจ้านี่จืน เอาน้ำมันเนาะเจ้าเนาะ จืนเอาน้ำมันของมันออกมานะเจ้าเก็บไว้ใจ แถมได้กินอันอย่างก็ มันมันแถมเนาะ เป็นกากหมูแถมนี่ นี่เจ้าพอเอาเตอะตอนนี้นะเจ้าน้ำมันนะ ออกมาหนักขนาดเลยเจ้านี่ วันนี้นี่เขาถ่ายจะได้อันน้ำมันหนักผ่อง นี่ วันนี้ได้มันหมูมานะเจ้ามาจืนเอาน้ำมันเนาะวันนี้พี่สาวเอาอัน มันหมูฮื้อนะเจ้าก็เลย เอามาเนี่ยเป็นจืนเอาน้ำมันมันเนาะเจ้าเนาะ นี่เจ้าวันนี้ได้น้ำมันนักขนาดได้หลายขวดของเนื้อนี่นะเวลาเขาเอาไปเนี่ยกับเขานี่มันล้ำเนาะเจ้าเนาะ ส่วนอันนี้ก็ ใครอยากกินก็กินเนอะกากหมูนี่นะ กินกับข้าวอุ่นๆฮ้อนๆ กับอันน้ำพริกตาแดงอย่างเงี้ยเนาะมันจึงเหมาะแต่แต่ อีกับเนาะเหมาะเหมาะนี่ตรวจสุขภาพยังบ่ผ่านเลยนะเจ้าวันเดียวนี่นะ นี่นะเจ้าเซตเรียบร้อยแล้วนะเจ้าสำหรับ เมนู วันนี้นะเจ้าก็คืออัน มันหมูเนาะเฮาเอามาจืนนะเจ้าเอามาจืนเอามาลีดน้ำมันออกเนาะเฮาก็จะได้กากหมูออกมาจะอีเนาะแล้วต้องเทนะเจ้า มันมีติดหนังน้อยเนาะเฮาก็เนี่ยเป็นแคบหมูนะเจ้านี่นะ นี่เหมาะขนาดเลยเจ้า เอาเตอะ อย่างว่าเนาะเจ้าเนาะกินกับน้ำพริกนี่นะข้าวอุ่นๆฮ้อนๆนี่ตึงเหมาะไปเดี๋ยวเฮาไปดูอันน้ำมันที่เฮาได้วันนี้นะเจ้า แล้วนี่นะเจ้าก็จะเป็นน้ำมันเนาะที่เฮาได้วันนี้นะนี่เจ้า ได้มาประมาณกึ่งกระทะเนาะกึ่งหม้อขางใหญ่นี่นะพอเตอะนี่เฮาก็จะเก็บไว้นะเจ้าเนาะไว้ใจไว้พัดไว้เจ้าจะเอียมันจะหอมๆเลยเนาะเจ้าเนาะ สำหรับวันนี้นะเจ้าเพจอาหารเหนือบ้านเฮาต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเน้อไว้เฮาจะย่าอันเมนูแซ่บๆเด็ดๆไว้ให้พ่อแม่พี่น้องได้พอกันแหมนะเจ้าฝากติดตามเพจของเฮาด้วยนะเจ้าสวัสดีเจ้า